ライバイ baby my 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 life それならば苦となりませんか。 Lie bye baby my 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 life きっとそれは大切なこと。
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับนั่นกับผมจิ๊บ SakuraNene กันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม BanG Dream Girls Band Party เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น กับการรีวิว Event ใหม่เหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะ ก็อยู่กับแอดลิงโกเหมือนเดิมเช่นเคยนะสำหรับคลิปนี้หรือว่า Event นี้ก็เข้าสู่การเฉลิมฉลองของคริสต์มาสแล้วนะครับ ก็สังเกตว่าตอนนี้ใน Circle House นะฮะ ก็ตกแต่งไปด้วยพวก <laughs> เรียกว่าต้นคริสต์มาสนะฮะ แล้วก็มีหิมะตกนะครับ แล้วก็กล่องของขวัญอีกมากมาย นั่นแสดงว่าตอนนี้ Event ของเราได้เข้ามาสู่ Event คริสต์มาสต้อนรับปีใหม่กันแล้วนะ ถึงแม้ว่ายังเหลือเวลาอีกประมาณ หนึ่ง เดือนเต็มๆเนาะกว่าจะถึงวันปีใหม่เนาะอ่ะโอเค เป็นเรื่องธรรมเนียมของเกมนี้อยู่แล้วนะ ก็ก่อนอื่นเลย ก็อย่าลืมไปกดรับเพชรกันแล้วกันนะ เพราะตอนนี้เขาแจกเพชรอยู่นะ ครับห้าร้อยเพชรครับ รับไปฟรีๆนะฮะ ก็เป็นกิจกรรมนะฮะจะเรียกว่าไม่ใช่กิจกรรมสิคือตอนนี้เกม BanG Dream นะฮะ ได้รับรางวัลสาขาเกมให้บริการต่อเนื่อง จากงาน Google Play Best of สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ก็เรียกว่าเกมนี้เปิดมาก็จะ เจ็ด ปีแล้วนะฮะ อีกไม่กี่เดือน น่าจะ สี่ เดือนมั้งก็จะครบ เจ็ด ปีแล้วนะสำหรับเกม BanG Dream เซิร์ฟญี่ปุ่น ก็ถือว่ามาไกลมากๆจริงๆนะ แล้วก็ยังมีอัปเดต มีการให้บริการ ยังมี Event ใหม่มาเรื่อยๆ แล้วก็กาชานะฮะที่ล่อตาล่อใจเหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะ อย่างเช่น Event นะฮะ แล้วก็คลิปนี้ด้วยเพราะว่ากาชาครั้งนี้เป็น Dream Fest นะฮะ แล้วทั้งการ์ด Dream Fest และการ์ดประจำ Event เนี่ย limited หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ตัวไหนยังไงก็คุ้มนะ อ่า โอเค ตรงนี้กดรับเพชรแป๊บหนึ่งนี่ แต่ถามว่า เอ้ย การ์ดกาชา Dream Fest ขนาดนี้ การ์ด limited ขนาดนี้ พี่จิ๊บจะสุ่มไหม คำตอบคือไม่ <laughs> ยังไงก็ไม่สุ่มครับ คือต่อให้เอาการ์ดที่สวยขนาดไหนก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะฮะ โอ้ได้ยินว่า Event หน้าเนี่ย การ์ด Hololive จะมาแล้วนะ เห็นเขาบอกมานะ โอ้โห ถือว่า อ่ะ เอาเข้าไป รอตาล่อใจผมเข้าไป แต่ยังไงผมก็ยังจะกัดลิ้นนะฮะ แล้วก็กินเกลือต่อไปนะ เพื่อรอวงใหม่นะ วงใหม่มาเมื่อไหร่จัดไม่อั้นแน่นอนนะ อ่ะโอเค เริ่มต้นด้วยแรกมีเพลงใหม่มาหนึ่งเพลงครับนะ ก็เพลงนี้เป็นเพลง cover เนาะโดยโรซาเลียนนะฮะ หรือว่าโรซาเลียนนั่นแหละเนาะ เราชอบแกล้งเขาอยู่เรื่อยเลยนะฮะ เป็นเพลง cover เนาะ ก็เพลงนี้นะครับ ถ้าแปลเป็นอังกฤษมีชื่อว่า Tokyo Teddy Bear นะฮะ แหมอันนี้คือชื่อภาษาอังกฤษที่เขาแปลมานะ ก็เออเพลงนี้ระดับความยากนะ Easy หก Normal สิบสอง Hard ยี่สิบ และ Expert ยี่สิบหก นะ ก็ถือว่าเอาอยู่ครับ เพลงนี้เอาอยู่นะ นี่ ก็เราสามารถทดลองฟังกันได้นะ โอเค แค่นี้พอครับ ฟังแป๊บเดียวพอครับ เดี๋ยวไปเจอกันจริงในเกมแล้วกันนะ <laughs> อ่ะ เรียบร้อยซื้อเลยแล้วกัน เป็นเพลง cover นะ นี้ โอเค เรียบร้อยครับ และยังมีอีกหนึ่งเพลงนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วกันนะ โอเค ต่อไปก็คือเรื่องของทางด้านโปรโมชั่นนะ ตอนนี้โปรโมชั่นคูณสองนะครับ โปรโมชั่นเติมแล้วได้คูณสองก็ยังอยู่นะตอนนี้ ยิงยาวเลยนะฮะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หรือว่าหนึ่งเดือนเต็มๆนะ เรียกว่าอยู่กันยาวจนถึงวันสิ้นปีกันเลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ คือเอาจริงๆช่วงนี้แนะนำมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวโฮโลไลฟ์ก็จะมาแล้ว แล้วตอนนี้ก็ Dream Fest มาแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากจะถ้าอยากจะเติม เติมเถอะครับ คุ้มแน่นอนนะ อ่ะ โอเค ส่วนผมไม่เติมนะ ไม่มีตังค์ครับนะ เพราะว่าต้องเก็บตังค์เอาไว้ที่ปีใหม่ แล้วก็เดี๋ยวต้นเดือนหน้านะ ต้นเดือนธันวาก็เดี๋ยวจ่ายบิลลี่บิลลี่ต่อนะ ต่ออีกหนึ่งอีกหนึ่งเดือน <laughs> เพื่อดูอนิเมะโปรดของผมต่อ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกนะ อ่ะ ต่อไปครับก็คือเรื่องของ เอ่อ อะไรอีกนะ ตู้กาชา โอเค ไปเลยดีกว่าครับ โอ้ลืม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  เห็นว่าตอนนี้มีการ เอ่อ เห็นแวบๆอยู่นะ ไหน อ่ะ นี่ ผมยังไม่ได้พูดเลยนี่ ก็คือ BanG Dream Girls Cup นั่นแหละครับ ครั้งที่ห้านะ ก็คัดเลือกนะ ใครที่เล่นเก่งเล่นโคตรเทพนะฮะ แล้วก็มีวีซ่ามีเงินเยอะพอไปเที่ยวญี่ปุ่นได้ก็ก็ลงแข่งได้เนาะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะจบไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ทันอีกแล้วนะ <laughs> ไม่ทันเนาะ ก็เอาเป็นว่าใครที่ไม่ได้ลงแข่งหรือว่าอะไรก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ายังไงเราก็ฝีมือไม่ถึงอยู่แล้วเนาะ ก็ช่างมันกันแล้วกันแค่มาบอกเฉยๆเนาะ เออ อ่ะ ไม่เป็นไร มาตู้กาชาครับ ตัวตู้ Dream Fest ซะด้วยนะ นี่ อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวครับ อันนี้จะเป็นตู้การันตีสี่ดาวเนาะ ใช้เพชรเติม สองพันห้าร้อย นะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว มาตู้นี้ครับ Dream Fest ครับ มีหลายตัวละครเลยนะ อ่ะ เริ่มต้นคนแรกเลยนะครับ ไป อันนี้เป็นการ์ด Dream Fest ก่อนนะ อันนี้จะเป็นทางด้านของน้องฮิมาริจานจาก Afterglow นะฮะ เป็นการ์ด ห้า ดาวเนาะ ก็ skill ก็คือเพิ่มสกอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกดได้ Perfect เท่านั้นเป็นเวลา เจ็ด วินาทีนะ ตอนนี้คือโชคดีที่ว่าเพจถังแตก Gaming หรือว่าแอดปอนเนี่ยเขาแปลให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทันเวลาพอดีซะด้วย เยี่ยมจริงๆนะ ส่วนภาพนี้ นี่เป็นไงล่ะ อันนี้คือฮิมาริในช่วงหน้าหนาวนะครับ ที่ถือของหวานอีกแล้วนะครับท่านแม่ แต่ว่านั่นแหละครับฮิมาริก็จะเป็นฮิมาริเหมือนเดิมนะฮะ กินเท่าไหร่ไม่อ้วนแน่นอนนะ เออ แต่น้ำหนักขึ้นมาแบบนี้น้องคงจะแบบร้องจากแน่นอนนะเนี่ย <laughs> ปีใหม่แล้วยังจะกินอีกนะฮะ แต่ว่า หูแมวหรือเปล่าเนี่ย ไอ้ตรง เออหูฟังอ่ะ น่าจะเป็นแบบเหมือนหมวกอ่ะ ไม่แน่ใจนะฮะ เป็นรูปหูแมวหรือเปล่าวะ หรือว่ารูปหัวใจสีชมพู น่าจะเป็นหูแมวแหละครับผม แล้วมีดอกไม้เนาะ เออ สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยนะ อ่ะ โอเค เป็นการ happy นะครับนะ แล้วคนสองครับ อันนี้มามาเท่เลยนะฮะ มัสคิงครับ จากเลเซอร์ซิเลตนะ skill เหมือนกันเป๊ะเลยนะ ก็คือเพิ่มสกอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกดได้ perfect เท่านั้นเป็นเวลา เจ็ด วินาทีนะ นี่ ก็หล่อเท่เหมือนเดิมเช่นเคยนะ ส่วนภาพนี้นั่นแหละครับนะ มัสคิงต้องคู่กับเลเยอร์อยู่แล้วนะครับ กำลังกินกาแฟร้อนๆนะ หน้าตู้ขายน้ำนะ ในวันอากาศหิมะตกเนาะ เออ ที่ที่ญี่ปุ่นตอนนี้น่าจะแบบหนาวแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นหิมะตก ส่วนบ้านเราเหรอครับ ร้อน ไม่ได้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่หรอกครับก็ก็แบบเออสบายๆเนาะแต่ไม่ได้ร้อนมากสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าตอนนี้เหงื่อผมเริ่มตกแล้วนะไม่รู้เป็นเพราะอะไรวะเนี่ยอากาศร้อนหรือเปล่าวะเนี่ยเนาะโอเคนี่ครับประมาณนี้อ่ะอันนี้จะเป็นการ์ด Dream Fest นะซึ่งจะมีเวลาสุ่มนะสองการ์ดตัวนี้จนถึงเอ่อวันที่สี่นะครับนะใช่ไหมวะ ใช่วันที่สี่ธันวาคมก่อนเวลาบ่ายโมงตรงนะฮะเพราะว่าเพราะว่าทุยเพราะว่าหมดเวลาแล้วเนี่ยก็จะเป็นการ์ดประจำ Events แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้สองการ์ดนี้ก็ไปสุ่มกันได้นะเวลาเนี้ยเหมาะเจาะมากนะโอเคต่อมาเป็นการ์ดประจำ Events แล้วนะครับไปเป็นของ Morfonica นะฮะนะ อ่ะมาครับ ก็เริ่มต้นคนแรกเลยนะครับก็คือทางด้านของน้องสกุชิจังนะครับนะก็สกุชิจังนะเป็นการ์ดลูกไฟนะฮะก็ความสามารถหรือว่า skill ก็คือเพิ่มสกอร์ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ดวินาทีนะนี่ก็ภาพนี้อ่าซึกุชิในวันหิมะตกนะฮะอุ้ยเบ่งบานมากเลยอะสวยงามมากนะครับนะก็การ์ด Dream Fest อยู่แล้วเนาะแล้วก็การ์ดนี้นะครับอ่าอันนี้จะเป็นโอ้เป็นทางด้านของซึกุชินะฮะกำลังคุยกับน้อง มาชิโร่จังนะครับแม่เรียกว่าสองคนนี้ก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากนะฮะนะเรียกว่ารักกันมากจริงๆเนาะมีปัญหาอะไรก็คุยกันได้ครับสองคนนี้และบรรยากาศดูสิชัดเจนครับว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ ใกล้คริสต์มาสแล้วนะครับอันนี้เป็นเนื้อเรื่องในในเกมนะฮะไม่ใช่ชีวิตจริงเรานะฮะชีวิตจริงเราตอนนี้ยังอยู่ที่สามสิบ พฤศจิกายนนะฮะนะ <laughs> ยังอีกหลายวันครับอีก สามสี่ สัปดาห์ครับจะได้เจอครับวันคริสต์มาสเนาะโอเคประมาณนี้ คนสองครับ อ่ามาชิโร่จังชัดเจนเลยหัวขาดอย่างนี้นะฮะมาชิโร่จังครับเป็นการ์ดลูกไฟห้าดาวนะส่วน skill ก็คือฟื้นฟูพลังชีวิตเจ็ดร้อยห้าสิบหน่วยและเพิ่มสกอร์อีก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ดจุดห้า วินาทีนะนี่ส่วนภาพก็นั่นแหละครับตามสไตล์ของน้องมาชิโร่นะฮะชุดต้องขาวจั๊วะนะฮะหิมะขาวไม่พอผมขาวไม่พอชุดต้องขาวตามไปด้วยนะฮะเรียกว่ามันจ้าซะเหลือเกินเหลือเกินจริงๆนะ <laughs> ส่วนภาพนี้ โอ้โหอันเนี้ยผมขอถามหน่อยครับว่ามาชิโร่จังนี่มาจากครอบครัวฐานะปานกลางจริงหรือเปล่าวะแบบครอบครัวแบบทั่วๆไปในญี่ปุ่นนะเออเพราะว่าดูการแต่งตัวดูการเอ้ยดูจากการแต่งตัวของน้องมาชิโร่เนี่ยดูมีความเป็นไฮโซมากเลยนะน้อง <laughs> ก็เนาะอยู่ Morfonica แบบอยู่กับเราเด็กๆ Morfonica มาอุ้ยหลายปีแล้วก็เลยแบบน้องก็เลยแบบรวยแล้วไงอาจจะมีเพราะว่าอาจจะได้น้องซึกุชิหรือไม่ก็นานามิมาช่วยเรื่องการเงินนะทำให้แบบน้องมาชิโร่รวยขึ้นก็เป็นได้นะฮะอันนี้มันโนล้วนๆเนาะ <laughs> ก็เป็นภาพที่น้องมาชิโร่นะกำลังดื่มถือแก้วนะฮะเป็นแชมเปญอ่ะเรียกว่าแชมเปญแล้วกันเนาะแต่น่าจะเป็นพวกน้ำผลไม้อะไรพวกนี้นี่แหละนะครับเพราะว่า BanG Dream ไม่สนับสนุนในการดื่มสุรานะฮะไม่ดีไม่ดีนะเป๊ปซี่ได้ครับอร่อยด้วยนะโค้กยิ่งดีนะฮะเออนอกเรื่องนอกเรื่องแล้วนะก็ประมาณนี้ละกันครับสำหรับน้องมาชิโร่นะสวยมากจริงๆนะชุดก็ยังเป็นสีขาวจั๊วะเหมือนเดิมนะ และคนสุดท้ายนะครับ ถึงแม้จะเป็นสีดาวแต่ก็เป็นการ์ด limited เช่นเดียวกันนะฮะ ก็คือน้องนานามินะฮะ หรือว่านานามิคนปกตินะ ซึ่งเห็นภาพแล้วก็ ก็ปกตินั่นแหละนะครับนะ ส่วน skill หรือว่าความสามารถก็คือเพิ่มสกอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เมื่อกดได้ Perfect จะเพิ่มสกอร์อีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมากสุดได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ด วินาทีนะครับ นี่ ซึ่งทางด้านของนานามิเนี่ยจะเป็นการ์ดลูกไฟนะ นี่ ชุดก็ขาวจั๊วเหมือนเดิมนะ ส่วนทางด้านของภาพนี้ โอ้ รู้สึกว่าน้องนานามิไปซื้อของขวัญคริสต์มาสนะฮะ กับ อ่าทางด้านของโทโกะนะครับนะโทโกะแล้วก็ทางด้านของยุยนะฮะยาชิโอะยุยสามคนนี้นะฮะชัดเจนว่าอาจจะเอาไปให้น้อง นานาเอเอ มาชิโร่จังไม่ก็ซึกุชิก็เป็นได้นะนี่ก็แอบมาซื้อของในวันคริสต์มาสเนาะ Events นี้คือเป็นเนื้อเรื่องวันคริสต์มาสอย่างชัดเจนเลยครับเพราะว่าเห็นจากปกแล้วเนี่ยใช่เลยเนาะโอเคประมาณนี้นะครับนะทั้งห้าการ์ดเนาะ limited หมดเลยนะครับ อยากสุ่มจัดไปเลยครับส่วนผมกัดฟันต่อไปอ่ะมาดูชุดกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ เริ่มต้นด้วยอันนี้จะเป็นของการ์ดดิมเฟสนะฮะแอดเอ้ยอันนี้จะเป็นทางด้านของฮิมาริจังนะนี่ชุดก็จะประมาณนี้นะครับดูเหมือนเจ้าสาวฮิมาริจังเลยเนาะ เออใช้ได้ใช้ได้อ่ะลืมเอา ยู ไอ ออกนะโทษทีอ่ะคนต่อมาครับก็คือมัสคิงต้องเท่อยู่แล้วนะฮะชุดออกสีดำเลยเนาะ
の家のプール、冬は温泉になればいいのにな。
นี่ครับ เจ้าชายมัสคิงนะฮะน่าจะประมาณนี้มากกว่านะโอเค ส่วนคนต่อมาครับซูกุชิจังแน่นอนครับว่าชุดต้องเป็นชุดแบบสีขาวจั๊วะนะครับนะ
Morfonica はいい
เออ
つくしです。
โอเคแล้วก็คนต่อมาครับอันนี้น่าจะขาวสุดแล้วแหละนะฮะก็คือ <coughs> ก็คือน้องมาชิโร่จังนะฮะหน้าตาก็น่ารักเนาะนี่ผมสีขาวชุดสีขาวตัวสีขาวขาวหมดเลยนะฮะนี่
今夜はピンクショーだって。
แหมต้องเรียกว่าสาวสโนว์บอลก็ว่าได้เนี่ยเนาะ <laughs> สาวหิมะก็ก็โอเคนะครับเหมาะกับฉายาเธอมากเลยและคนสุดท้ายครับนานามิคนปกตินะครับที่ใส่ชุดแล้วก็ยังปกตินะฮะนี่
コンプリートを目指しますか。
ก็ประมาณนี้นะฮะ อ่าก็แค่นี้แหละครับนะโอเคสังเกตครับว่าชุดของมัสคิงนี่จะแตกต่างที่สุดแล้วแหละครับเพราะว่าชุดอื่นเนี่ยคนอื่นๆเนี่ยจะออกเป็นสีสว่างหมดเลยนะฮะรวมถึงฮิมาริด้วยแต่ว่ามัสคิงนี่จะออกมืดๆเลยนะฮะสีดำเลย <laughs> นะโอเคประมาณนี้ครับสำหรับตู้กาชานะไป อ่ะ Events นี้นะครับมีเพลงใหม่อีกหนึ่งเพลงด้วยนะเป็นเพลงประจำ Events เนาะโอเคอ่ะกดไม่ไปอีกดื้อจังจริงๆอ่ะนี่ครับต้องใช้แต้ม ซี พี ในการเล่นเนาะ อ่ะอันนี้ไม่เกี่ยวอ๋อใช่ไอเพลงนี้นะครับ Hello Happy World นะฮะเพลงน้องเพนกวินนะฮะ เอาระบบฟรีดีเข้ามาแล้วนะครับใครสนใจก็เล่นกันได้นะส่วนของผมขอผ่านนะครับมือถือไม่แรงครับหมดสิทธิ์ อ่ะอ๋ออันนี้อันนี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับ โอ้เข้ามาในนี้ด้วยฮะอ่ะเพลงนี้ครับ Merry Merry Thank นะครับ Thank you นะฮะเออ Merry Merry Thank you นะฮะของ Morfonica เนาะเป็นเพลงใหม่ของเธอนะครับนะความยากครับ Easy เจ็ด Normal สิบสาม Hard สิบเก้า และ Expert ยี่สิบห้า นะฮะบอกเลยครับว่าหวานเจี๊ยบนะฮะหวานเจี๊ยบแน่นอนครับ เล่นได้สบายอย่างแน่นอนนะ โอเค ประมาณนี้ครับ ต้องใช้แต้ม ซี พี ในการเล่นเท่านั้นนะ ก็สามารถเก็บได้จากโหมด Single Player หรือเล่นคนเดียว หรือไม่ก็โหมด multi นะครับ เล่นกับคนอื่นนะ โอเค ไปรายละเอียดรายละเอียดของ Events กันดีกว่าครับ Event ในครั้งนี้นะครับจะจบวันที่ แปด ธันวาคมเนาะก็มีเวลาปั่นนะ เก้า วันเต็มสำหรับ Event ในครั้งนี้นะ อ่ะ เรามาดูของรางวัลกันดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ ลากมาเลยจ้า อ่ะ ถ้าเราเก็บแต้มครบ สองหมื่น แต้ม ก็จะได้เป็นการ์ดยาชิโอะยูสองดาวเป็นการ์ด happy นะ ถ้าเราเก็บแต้มครบ สามหมื่น แต้มก็จะเป็นก็จะได้เป็นสติกเกอร์น้องนานามิจังนะครับ เอาไปสแปมกันเต็มที่เลยนะ แล้วก็ถ้าเราเก็บแต้มครบ หนึ่งแสนนะฮะ ก็จะได้เป็นโทโกะนะฮะ อ่า ของ Morfonica นะครับ เป็นการ์ดสามดาว เป็นการ์ดเขียวนะ โอเค รับไปฟรีๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่าครับว่าเป็นไงกันบ้างนะ ก็เริ่มต้นด้วยทางด้านของ อ่าโทโกะนะครับ เป็นการ์ดเขียว สาม ดาวนะ ความสามารถก็คือฟื้นฟูพลังชีวิต สี่ร้อยห้าสิบ หน่วย และเพิ่มสกอร์อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วินาที นี่ ส่วนชุดก็นั่นแหละครับ ชุดขาวนะฮะ เหมือนกันหมดแหละครับนะ แต่ว่าก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะสำหรับโทโกะเนาะ เป็นสาวแก่แท้ๆนะ ส่วนภาพนี้นี่สาวแก่ของเรานะครับนะ โทโกะก็ร้องเพลงนะครับ พร้อมกับตัวละครอีกสองคนที่ปรากฏตัวออกมา ไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะ ผมจ้องแล้วมันก็ไม่น่าใช่ตัวละครในวงของ Morfonica นะ ตัวละครใครก็ไม่รู้อะ <laughs> ผมไม่รู้จริงๆอะ ไอคนที่อยู่ข้างบนนี่อาจจะเป็นซูกุชิจังก็เป็น เอ้ยไม่ใช่ซูกุชิสิเป็นซึกุมิจังจาก Afterglow นะฮะ ส่วนคนที่อยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่รู้จริงๆ ไม่คุ้น อาจจะเป็นมัสคิงก็เป็นได้มั้ง ไม่แน่ใจนะฮะ อาจจะเป็นแขกรับเชิญก็เป็นได้เนาะ โอเค ก็ประมาณนั้นแหละครับ และคนสุดท้ายนะครับก็คือยาชิโอะยุยครับนะ เป็นการ์ด happy สองดาวเนาะ skill ก็คือการกด Great ขึ้นไปจะกลายเป็น perfect นะฮะ และเพิ่มสกอร์อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วินาทีนะ ส่วนภาพนี้นะครับ ก็ชุดเหมือนเดิมนะฮะ เพิ่มเติมคือมีกล่องของขวัญสีน้ำตาลนะฮะ น้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนเนาะ เหมือนว่าจะให้ของขวัญกับใครบางคนก็เป็นได้นะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ละกันครับสำหรับทางด้านของ เอ่อ Events เนาะ มีแค่นี้แหละครับนะ อ่ะ กดออกครับ มีอะไรต่ออีกไหมเนี่ย อ๋อ ใช่ครับ ก็คือทางด้านของ ทีมนะ Events ในครั้งนี้นะครับจะใช้ Morfonica Only นะเป็นการ์ดลูกไฟทั้งนั้นเลยนะก็แน่นอนครับน้องมาชิโร่จังนะครับนางเอกของ Events นี้เลยนะการ์ดห้าดาวเลเวลสามก็จัดไปครับยาวๆเลยจ้ะแล้วก็สี่ดาวก็จะเป็นทางด้านของซึกุชิจังนะฮะนอกนั้นสามดาวหมดเลยครับทั้งนานามิจังคนปกติยาชิโอะยุยแล้วก็โทโกะนะอ่าก็ประมาณนี้แหละครับทีมผมก็น่าจะโอเคนะ
どんな曲でも。
อ่ะมีอะไรอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวขอดูซิว่าทีมนี้เนี่ยเป็นยังไงเล่นห้องไหนได้มั่งไหมเนี่ยโอ้ยเล่นห้องเล่นห้องนี้ไม่ได้เหมือนเดิมนะ <laughs> เพราะว่าพลังทีมของเรามันขาดแค่นิดเดียวจริงๆอ่ะมันขาดแค่เจ็ดร้อยเองอ่ะก็สามารถเข้าห้องห้องส้มได้แล้วเนาะอ่ะไม่เป็นไรละกันอาจจะแบบลองไปหาอัปเกรดดูน่าจะพออัพได้มั้งนะอ่ะก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับ Events ของ Morfonica นะก็กลับมาเจอกันใหม่นะครับใน Events ครั้งถัดไปกันแล้วกันนะฮะก็ subscribe ไลค์แชร์กันได้นะฮะนะตอนนี้กับผมจิ๊บ SakuraNene ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน Events ครั้งถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ
Now let me open the sky 溶け合ったバイルス触れてあらわになるほど Do I in the loneliness 壊れたリアリティ虹に黒を差し飛び立つ今すぐ抜け出して正気な音色反転したコントラストへ。